หัวหน้านั่งตรงไหน จะเอามุมไหน อันนี้นะ เราจะเกิดน้ำนิดหน่อยกันนะ แล้วเพื่อนว่า เอา ดรเอาหน้าที่เลย พร้อมเราบอกนะครับ สวัสดีปีใหม่ เรียน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยนะครับ สืบเนื่องจากประเด็นการแถลงข่าวของท่านพลเอกพัลลภ ปิ่นมณี เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย นะครับ และมีการกล่าว ถึงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน วันนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะขออนุญาตได้ชี้แจง ต่อสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ชี้แจงต่อ พี่น้องสื่อมวลชนครับ
ครับขอบคุณท่านเลขาครับ ครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกๆท่าน ผมหมอชลน่านครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้มาร่วมรับฟังการแถลงข่าวในวันนี้ ด้วยเหตุ สืบเนื่องจากที่ท่านเลขาได้กรุณากล่าวนำไปครับ ผมเองมีความจำเป็นที่ต้องมากราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในประเด็นนั้น เหตุสองเรื่องนะครับที่จำเป็นก็คือหนึ่งนะครับมีผู้ร้อง ไปยื่นร้องต่อกกต.ว่าให้มาสอบข้อเท็จจริง ว่ามีการกระทำ ผิด กฎหมายพรรคการเมืองที่จะเป็นเหตุให้ยุบพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ กรณีที่มีข่าว ตามหน้าสื่อมวลชนกรณีของท่านพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับเพราะมันเป็นเรื่องอยู่ในเนื้อข่าวจริงๆเรื่องที่สองครับมันมีข่าวเผยแพร่ไปในสื่อมวลชนในเรื่องนี้ จากคำสัมภาษณ์ของท่าน แล้วก็มีการขยายผลออกไปจนถึงมีการร้อง ของผู้ร้อง ในวันนี้ ก็เลยเป็นเหตุที่ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในข้อเท็จจริงนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ ในเนื้อข่าวนั้นเนี่ยได้พูดถึงว่ามีการปลด สมาชิก พรรคเพื่อไทยออกจากความเป็นสมาชิกนะครับ โดยอ้างเหตุจากการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ซึ่งเราไปจัดที่ขอนแก่น ว่า ท่านถูกปลดออกจากสมาชิกและไม่ได้เข้าร่วมประชุม ไปตรวจสอบรายชื่อแล้วถูกลบชื่อออก อันนั้นเป็นเหตุนะครับเป็นเหตุ ผมต้องขออนุญาตนำเรียนประเด็นนี้ก่อนนะครับเพราะเป็นเหตุทำให้เกิดเหตุขึ้นมา ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เป็นการประชุมใหญ่ที่เกิดขึ้นภายใต้ข้อจำกัดนะครับของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปกติเราจะประชุมไม่เกินเดือนเมษายนของทุกปีนะครับ แต่ด้วยเหตุของมีการระบาดของโรคโควิด เราต้องเลื่อนการประชุมใหญ่ออกไป แล้วก็ไม่สามารถจัดประชุมในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงหรือสีแดงเข้มได้เพราะมีข้อจำกัดเรื่องขององค์ประชุม จังหวัดขอนแก่นนะครับในช่วงเดือนตุลาคมเลยเป็นสถานที่ที่สามารถจัดได้ นะครับสามารถที่จะมีองค์ประชุมได้ห้าร้อยคนไม่เกินพันคนได้ อันนี้เป็นเหตุที่เราต้องไปจัดที่ขอนแก่นนะครับ เป็นเหตุที่เราต้องไปจัดที่ขอนแก่น การจัดประชุมใหญ่ในครั้งนั้นนะครับเรา มีวัตถุประสงค์อยู่สองเรื่องหลักนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่ต้องทำเป็นวาระประจำสอง เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเรื่องของพรรคนะครับเพราะฉะนั้น จำนวนสมาชิกที่เราต้องเชิญเข้าไปร่วมประชุมเนี่ยก็ต้องเป็นไปตาม กฎหมายและข้อบังคับของพรรคเพื่อไทย นะครับ ของพรรคเพื่อไทยซึ่งจะระบุชัดเจนครับว่าเป็นกรรมการบริหารเท่าไหร่นะครับเป็นตัวแทน พรรคการเมืองประจำจังหวัดเท่าไหร่นะครับเป็นหัวหน้าสาขาพรรคการเมืองเท่าไหร่นะครับเป็นตัวแทนสมาชิกพรรคเท่าไหร่ นะครับเป็นตัวแทนของกรรมการบริหารหรือคณะผู้บริหารทั้งหมดเท่าไหร่โดยรวมแล้วเนี่ยครับ เรา ดูรายละเอียดนะครับ เราสามารถเชิญคนเข้าร่วมประชุมได้แค่ห้าร้อยเก้าคนเท่านั้นนะครับ จำกัดมากที่สุดแล้วนะครับ จำกัดพื้นที่ประชุมจำกัดองค์ประชุม นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองคน เป็นตัวแทนพรรคการเมือง ประจำจังหวัดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเป็นกรรมการบริหารสักยี่สิบ ตัวแทนสมาชิกพรรคเนี่ยเราเชิญน้อยมากครับแค่เก้าสิบเอ็ดคนเองฮะ แล้วเลือกเอาสมาชิกที่สามารถเดินทางได้สะดวก และไม่สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเชิญครั้งนี้นะครับจะมีผู้อาวุโสของพรรคหลายท่านเลยที่เราไม่ได้เชิญท่านไป โดยเฉพาะท่านที่มีอายุ เป็นผู้สูงอายุนะครับอายุแปดสิบปีขึ้นไปมันสุ่มเสี่ยงมากต่อการแพร่ระบาดเนี่ยเช่นท่านเสนาะเทียนทอง เราก็ไม่เชิญไปนะครับ ท่านพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลก็ไม่ได้เชิญไปนะครับท่านพงเทพเทพกาญจนา เราไม่ได้เชิญนะครับท่านพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินเนี่ยท่านผู้ท่านอายุสูงมากเราก็ไม่ได้เชิญท่านไป หลายๆท่านเราไม่ได้เชิญครับเพราะว่า เรา ดูเรื่องของความสุ่มเสี่ยง แล้วก็ข้อจำกัดเรื่ององค์ประชุมเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นเหตุให้ท่าน พลเอกพัลลภ ปิ่นมณีนะครับซึ่งท่าน กล่าว อ้างในสื่อว่าและแจ้งกับผมว่าได้ให้ตัวแทนของท่านไปตรวจสอบดู แล้วตัวแทนของท่าน กลับมารายงานท่านว่าถูกลบชื่อออกจาก พรรคเพื่อไทยออกจากที่ประชุม มันก็เลยเป็น ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับว่าการลบชื่อออกจากที่ประชุมนั้นมันไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะว่าเพราะว่าเราเองเชิญ เฉพาะผู้ที่สามารถที่จะเข้าร่วมวงประชุมได้จริงๆนะครับ เราไม่ได้เชิญท่านนะครับถึงแม้ท่านจะเป็นสมาชิกอาวุโส นะครับ เรื่องข้อที่สองครับประเด็นที่สองเนี่ย สิ่งที่ท่านกล่าว อ้างในสื่อว่าท่านถูกปลดออกจากสมาชิกพรรค ผมต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่เป็นความจริงครับเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งนะครับพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีนะครับ ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับหมายเลขสมาชิกนะครับ หมายเลขสมาชิก พี หนึ่งศูนย์สาม แปดสองศูนย์สี่สองสอง นะครับ ท่านเป็นสมาชิกแบบตลอดชีพ จ่ายค่าบำรุงสมาชิกแบบตลอดชีพเมื่อวันที่สี่เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่คือใบเสร็จครับ นี่คือใบเสร็จ ปีสองร้อยหกสิบเอ็ดขอขอไปหก จ่ายค่าสมาชิกเนี่ยเป็นแบบตลอดชีพเดิมท่านก็เป็นแบบ ปีต่อปีมาตลอดพอมาถึงปีหกหนึ่งนะครับท่านจ่าย เงินค่าบำรุงสมาชิกนะครับบำรุงพรรคเนี่ย สองพัน บาท หลักฐานอยู่ตรงนี้ครับวันที่สี่เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นท่านเป็นสมาชิกตลอดชีพตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นมา เป็นต้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอกถูกปลดนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ท่านเองเข้าใจจากคนที่ไปแจ้งท่านว่าถูกเอาชื่อออกจากที่ประชุม น่าจะเป็นเหตุการณ์นั้นมากกว่านะครับ และที่สำคัญครับผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพว่า ตามข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยเรานะครับ ไม่มีใครสามารถปลดสมาชิกได้นะครับ เหตุการณ์สิ้นสุดสมาชิกเนี่ย มีอยู่แปดเรื่องนั่นเองครับหนึ่งตายสองลาออกสาม ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย นะครับสี่ไม่จ่ายค่าบำรุงสมาชิกติดต่อกันสองปีกรณีเป็นสมาชิก แบบรายปีนะครับ ห้า ถ้ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเนี่ยกรรมการบริหารมีมติให้ออก นะครับหกกรณีเป็นสสนะครับจะต้องถูกขับออกด้วยคะแนนเสียงไม่ไม่น้อยกว่าสามในสี่ เจ็ดพรรคการเมืองถูกยุบ แปดก็เป็นไปตามกฎหมายรัฐประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่มีเหตุให้ออก ไม่มีใครนะครับที่สามารถจะปลดสมาชิกพรรคการเมืองได้ อย่าว่าแต่คนภายในเลยครับยิ่งไปอ่าวกล่าวอ้างถึงบุคคลภายนอกยิ่งปลดไม่ได้ คนภายในมีแต่กรรมการบริหารนะครับแล้วมีกรณีที่ต้องเป็นการผิดวินัยอย่างร้ายแรงมีการสอบสวนเสร็จเรียบร้อยเท่านั้นนะครับเพราะนั้นยืนยันนะครับว่าการปลดออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย ตามที่กล่าวอ้างในสื่อเนี่ย ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าไม่เป็นความจริงนะครับไม่เป็นความจริงเพราะท่านยังเป็นสมาชิกอยู่ และท่านเองก็เป็นสมาชิกอาวุโสนะครับที่พรรคเพื่อไทยเราเองก็เห็นคุณูปการท่านเพราะท่านเริ่มมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย ท่านเป็นบุคคลสำคัญของพรรคนะครับเราเองก็เห็นความสำคัญของท่านตลอดผมเองเป็นหัวหน้าพรรค นะครับผมยังตั้งใจที่จะไปกราบ ไปกราบท่านนะครับพอยิ่งไปดูข่าวแล้วเนี่ย ผมยิ่งต้องไปกราบท่านเพื่อเพื่อขอให้ท่านได้เข้ามามีบทบาท ในสิ่งที่ท่านสามารถมีความสามารถ ในเรื่องนั้นๆนะครับฐานะท่านเป็นผู้อาวุโสให้คำปรึกษาแนะนำได้ เราเคารพท่านนะครับเราเคารพท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากที่ท่านได้รับรายงานว่าถูกลบชื่อออกจากที่ประชุม น่าจะเป็นเหตุตรงนั้นมากกว่าซึ่งก็ซึ่งก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นจริงนะครับ เราก็ยืนยันชัดเจนว่าเราไม่ได้เชิญสมาชิกอาวุโสเข้าประชุมเท่านั้นเอง เรื่องที่เรื่องเรื่องที่สามครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มีการกล่าวอ้าง ว่า มีการพูดคุยทางโทรศัพท์ นะครับ และกล่าวอ้างไปถึงบุคคลภายนอกว่าสั่งปลด และมีชื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องผมเรียนด้วยความเคารพครับฐานะผมเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ผมระมัดระวังเรื่องนี้มาก เพราะว่าพรรคเราถูกจ้อง โดยเฉพาะเรื่องบุคคลภายนอกมีการร้องเรียนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผม ขอเรียนด้วยความเคารพครับว่าการที่จะพูดคุยทางโทรศัพท์บอกว่าคนแดนไกลหรือคนบุคคลภายนอกสั่งปลดเนี่ย ดูจากข้อเท็จจริงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะมันไม่มีการปลดกัน ก็เรียนยืนยันด้วยความเคารพนะครับว่าผม ไม่ได้พูดคุยในประเด็นนี้ ในประเด็นว่าถูกสั่งปลดจากบุคคลภายนอก เรียนยืนยันด้วยความเคารพนะครับ เรื่อง เรื่องการโทรศัพท์เนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่า พลเอกพัลลภ ปิ่นมณีที่กล่าวอ้างในสื่อนะครับว่าได้เคย ช่วยเหลือดูแลผมนั่นเป็นเรื่องจริงครับผมก็กราบท่านมาตลอด ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนา ยี่สิบสี่ มีนาหกสองเนี่ยมันเป็นช่วงวิกฤตมาก ผมก็ได้รับความเมตตาจากท่านอันนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง เรื่องที่สี่ครับเรื่องที่สี่ครับ เป็นเรื่องที่มีบุคคลไปร้อง ต่อกกต.ว่าการกระทำ ตามที่พลเอกพัลลภได้กล่าวอ้างในสื่อ และวิพาดพิงถึงชื่อผมเนี่ยเข้าข่ายว่ากระทำผิด กฎหมายพรรคการเมืองว่าด้วยการยุบพรรคการเมืองหรือไม่นะครับ เรื่องนี้ด้วยความเคารพครับ ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปยังผู้ร้องนะครับ ถึงแม้ท่านจะเจตนาว่าไปร้องให้สอบข้อเท็จจริงแต่เจตนาท่านนะมีเจตนาที่จะร้องยุบพรรคเพื่อไทย ถ้ามีเจตนาที่จะร้องยุบพรรคเพื่อไทยกฎหมายพรรคการเมืองก็คุ้มครองนะครับ ถ้าท่านไปร้องเท็จเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะมาพิจารณาว่าเราต้องดำเนินการอะไรตามกฎหมายพรรคการเมืองหรือไม่นะครับ ประเด็นนี้เนี่ยเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับ มันไม่มีการปลดมันไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ท่านจะไปร้องว่ามีการกระทำจากบุคคลภายนอกมาครอบงำชี้นำพรรคได้อย่างไร ข้อที่จริงมันก็ปรากฏชัดอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในการปลด เพราะฉะนั้นการที่จะไปบอกบุคคลภายนอกมาครอบงำชี้นำเนี่ย มันไม่มีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นท่านไปร้องนั่นคือเจตนาที่จะร้องเท็จ เจตนาที่จะร้องเท็จ ผมยืนยันนะครับกรรมการบริหารและพรรคการเมืองเองไม่เคยยินยอมให้บุคคลภายนอก มาสั่งมาชี้นำมาครอบงำให้ปลดคนนั้นคนนี้ซึ่งมันกระทำไม่ได้อยู่แล้ว นะครับมันกระทำไม่ได้อยู่แล้ว และการกระทำนี้เนี่ยมันก็ สามารถพิสูจน์จากการกระทำได้จริงนะครับ พรรคเพื่อไทยเองสมาชิกพรรคเพื่อไทยเองกรรมการบริหารพรรคทำงานอย่างมีความเป็นอิสระนะครับ ไม่ได้ถูกครอบงำชี้นำใดๆกล่าวอ้างอย่างนี้ท่านอาจจะไม่เชื่อแต่ต้องดูผลการกระทำที่เกิดขึ้น โดยสรุปเมื่อไม่มีการปลดนะครับ ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น จะไปร้องว่ามีการกระทำเกิดขึ้นไม่ได้ อันนั้นคือข้อที่จริงทั้งหมดสี่เรื่องนะครับสุดท้ายครับผมเองด้วยความเคารพฮะ ผมยังรักเคารพท่านพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีนะครับถือเป็นบุคลากรที่สำคัญของพรรค ผมพร้อมที่จะไปกราบท่าน เพื่อทำความเข้าใจนะครับกราบ เรียนชี้แจงท่านซึ่งเมื่อวาน ผมเองได้มีโทรศัพท์ต่อสายกับท่านนะเป็น ตั้งแต่วันที่สิบ ห้าพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับผมเพิ่งโทรศัพท์คุยกับท่าน เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็เรื่องที่เกิดขึ้นตามที่มันปรากฏในสื่อผมก็เลยต้อง โทรนำเรียนท่าน ได้พูดคุยกับท่านหลายประเด็นครับสุดท้าย ได้เรียนชี้แจงท่านนะครับในเรื่องที่เกิดขึ้น ได้พูดถึงความสำคัญของท่านต่อพรรค นะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปกราบ นะครับ ขอให้ท่านได้เข้ามามีส่วนร่วม มามี โอกาสทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพรรคอยู่ผมได้นำเรียนท่านไปนะครับแต่ช่วงนี้ท่านบอกว่า ท่านมีข้อจำกัด เรื่องของคนที่จะไปเยี่ยมนะครับ คนที่จะไปพบปะท่านเพราะเรื่องโควิดท่านต้องกักกันตัวหลายๆเรื่องนะครับก็ต้องรอโอกาสต่อไปผมมั่นใจนะครับผมจะเข้าไปกราบเยี่ยมท่านและก็ทุกอย่างคงจะไม่เป็นประเด็นครับ ครับขอบพระคุณครับมีคำถาม ก็เรียนเชิญครับ
จากที่พูดคุยนี่ท่านเข้าใจข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วหรือยังคะ
จากการพูดคุยทางโทรศัพท์นะครับเมื่อวาน เท่าที่ผมฟังดูผมได้นำเรียนชี้แจงท่านเกี่ยวกับเรื่องของการปลด นะครับการปลดออกจากสมาชิกการสิ้นสุดสมาชิกภาพต่างๆท่านเข้าใจครับ ท่านเข้าใจ ว่าท่านก็ยังเป็นสมาชิกอยู่ ไม่ได้มีการปลดนะครับอันนั้นท่านเข้าใจครับ
แล้วสาเหตุที่ไปเอ่อพูดกับผู้สื่อข่าวในลักษณะนั้นแสดงว่าเป็นการเข้าใจผิด ท่านได้ชี้แจงเรื่องนี้มาไหม
ถามว่าท่านชี้แจงเรื่องนี้ไหมเนี่ย ผมไม่ได้สอบถามท่านว่า ทำไมหรือเหตุใดท่านถึงพูดอย่างนั้นนะครับเพราะเราเกรงว่าจะเป็นการละลาบละล้วงผู้ใหญ่ก็เพียงแต่ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้ ได้พูดคุยสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ตามที่ข่าวออกจริงนะครับท่านพูดไปอย่างนั้น ก็มูลเหตุก็อาจจะเกิดจากที่ท่านเห็นว่า เมื่อมีผู้รายงานว่าถูกลบชื่อออกจากการเข้าประชุมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุให้ท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดได้ นะครับแต่ข้อที่จริงก็เหมือนที่ผมได้เรียนชี้แจงว่าท่านยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนมี คำถามเพิ่มเติมไหมครับ
นอกจากเรื่องคุณพัลลภแล้วยังมีกรณีของคุณวิทูลนามบุตรอีกนะฮะเรื่องเคสเดียวกันนะครับ แจ้งไง
ต่อเนื่องคำถามเกี่ยวกับการสุ่มเสี่ยง การร้อง กกต.ให้สอบข้อที่จริงแล้วมายุบพรรคเพื่อไทย พี่น้องสื่อมวลชนสังเกตนะครับผู้ร้องเนี่ยเขากลัวโดน กฎหมายพรรคการเมือง ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมาตราหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ถ้าผู้ใดเจตนาร้องเท็จเนี่ย ถูกตัดสิทธิทางการเมืองจำคุกห้าปี เขาเลยหลีกเลี่ยงว่า ไปขอให้กกต.ตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าเข้าข่ายหรือไม่ นักร้องนี่เขาก็มีเหลี่ยมของเขาเยอะนะฮะแต่เจตนาเนี่ยท่านไปทำให้เราถูกสอบเราเดือดร้อน มันจะแปลเป็นอื่นไม่ได้ครับก็คือท่านเจตนาไปร้องยุบเรานั่นแหละ สองกรณีนี้ใกล้เคียงกันครับเพราะกล่าวถึงบุคคลภายนอก ซึ่งบุคคลภายนอกท่านนี้เนี่ยผมนำเรียนด้วยความเคารพครับทุกคนรู้ว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย นะครับท่านต้องไปอยู่ต่างประเทศ การแสดงออกของท่านเนี่ยมันเหมือนกับเป็น ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับเหมือน brand ambassador เหมือนเป็นเชิงสัญลักษณ์เหมือนตัวแทน ของสินค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ท่านไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากคุยอยากพูดอะไรกับท่านเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยกับพรรคไทยรักไทยเนี่ย ท่านเองรักคนไทยรักพรรคเพื่อไทยรักไทยรักไทยอยู่ท่านก็ย่อมพูดถึงพรรคได้ ย่อมพูดถึงได้นะครับ ย่อมพูดถึงได้ คำพูดถึงนั้นเนี่ย พอพูดออกมาแล้วคนก็เอาไป ตีความเป็นการชี้นำครอบงำ ทั้งทั้งที่มันต้องไปดูองค์ประกอบว่าเรากรรมการบริหารเนี่ยเรายินยอมไหม เรายินยอมให้มีการกระทำนั้นไหม เขาไม่สนครับเขาเพียงแต่ได้ยินคำพูดเขาเข้าไปร้องแล้วเช่นกรณีคุณวิทูล ซึ่งผมก็ให้ข่าวไปแล้วว่า ยิ่งคุณพูดอย่างนี้นะ โอกาสเข้าพรรคเพื่อไทยเป็นศูนย์เลย เป็นศูนย์ครับผมหัวหน้าพรรคอยู่นี่รองเลขาพรรคผมอยู่นี่เป็นศูนย์ครับ ผมไม่ยอมให้เข้าองค์ประกอบแน่นอน ถ้าเกิดผมรับเข้ามาเป็นบัญชีรายชื่อหมายเลขยี่สิบเก้าเนี่ยท่านก็บอกว่าไงครบองค์ประกอบ เพราะนั้นเป็นศูนย์ฮะสำหรับวิทูลนามบุตร บอกได้เลยฮะผมไม่ยอมฮะ คือการกล่าวอ้างอย่างนี้เนี่ย เราก็ไม่ว่ากันนะครับมันเป็นสิทธิ์แต่ว่าคุณมาละเมิดสิทธิ์ของพรรคเราด้วย ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับ ใครจะพูดถึงบุคคลแดนไกลอย่างไรเนี่ย ในภาพทั่วๆไปพูดได้เต็มที่ครับ เพราะท่านเป็นสัญลักษณ์ ของพรรคไทยรักไทยท่านเป็นผู้ก่อตั้ง ท่านเสมือนเป็น บูชนียบุคคลของพรรคเพื่อไทยผมพูดได้เต็มปากนะครับแต่ท่านไม่มี ส่วนมาเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการไม่ได้มาครอบงำไม่ชี้นำต้องเอานู่นเอานี่ผมเป็นหัวหน้าพรรคท่านเลขาพรรคเราทำงานอย่างมีอิสระผลงานมีที่ประจักษ์ครับพิสูจน์ได้
กรณีของการวิดีโอคอลของคุณทักษิณในที่จังหวัดอุบลราชธานีอะค่ะ อันนี้กกตได้เชิญเราไปหรือยังคะ
เท่าที่
ยังยังยัง
ยังไม่มีใครเชิญนะครับ
ยังไม่มีหนังสือหรือ อาจากหน่วยงานไหนอย่างเช่นกกตให้เราไปชี้แจงนะครับยังไม่มี
แต่กรณีนั้นคุณศรีสุวรรณก็เป็นคนไปร้อง
ก็แล้วแต่ท่านนะครับเราก็พร้อมถ้ามีการเชิญกันเรียกเราเราก็พร้อมไปชี้แจง นะครับฝ่ายกฎหมายเราก็เตรียมข้อมูลพร้อมนะครับ เพราะประเด็นต่างๆเรามั่นใจว่ามันไม่ได้เข้าข่าย ตามกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด ครับ ชัดๆนะครับพรรคการเมืองนะครับยินยอม หรือ ให้กระทำการใดๆจากบุคคลภายนอก เป็นลักษณะของ ควบคุมครอบงำชี้นำ ในกิจกรรมของพรรคการเมือง ที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระในการดำเนินกิจกรรมนั้น นะครับอันนี้คือถึงจะเข้าข่าย ถึงจะเข้าข่ายเราเองไม่เคยที่จะไปยินยอมเราไม่เคยที่จะยอมให้การกระทำใดๆ นะครับไม่ว่าทางตรงทางอ้อมนะครับ
ครับไม่มีคำถาม
ครับ ขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ
ครับขอบพระคุณพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้ติดตามการถ่ายทอดสดของพรรคเพื่อไทยนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณครับ
เช่นกันครับขอให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับประสบแต่สิ่งดีมีความสุขครับ พบกับบ้านเมืองที่ดี ในเร็ววันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ